ไม่เติมก็มีได้โถยโวเวลสองอะ ข้าคือราชาวานอนไอเย็ดเค
คือกันไป
<laughs> จานเปล่า
เดินไปจะตามมาเลย
กอง กล่องข้างล่างมีอีกอันหนึ่งอ้าวไอ้เหี้ยย้ายที่ไปแล้วเอาไปไหนอีกวะ เอาคนนี้ไปไหนอีกอะ อ๋อไอ้เหี้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้เหี้ยพอจะเจอ
ที่จานจีดีวะ เมสเตอร์เกมเมอร์อะ
กูกูเชื่อแค่จานปาล์มเท่านั้นแหละ
เว้ยสัตว์
<laughs> ไอ้
ไอ้เหี้ยกูได้กูยอมมาเนี่ย
ไอ้กล่องมันอยู่ไหนอะ
โอ้ยเหี้ย มันบน
ไอ้กล่องมันอยู่ไหนวะที่กูตามหากล่องมันได้สองกล่องแล้วไอ้ใส่อีกกล่องนึงหายตัวได้
เหี้ยกูก็ว่าทำไมกูเบอร์สามแต่กูได้เลสนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยแดดโลตันด้วยแต่โดนดักรูดมัน ไอ้เหี้ยนั่นหมอทอส โอ้หมอทอส สปอร์ต รู้ว่า รู้ว่าหมอทอสมึงเจอไวเลส แดดหายไปได้มั้ย
กล่องกูหายไปไหนไม่รู้ อ๋อไอ้เคียอยู่นี่ไอ้สัตว์กูจะเจอใครมันเปิดใหม่วะ โอ้ว่าว่าจานปาล์มว่าเจดูจานปาล์มดูสเต็ปจานปาล์มไอ้เย็ดเค
มึงแรงมากไอ้ใส่กูบอกกันเนี่ยนะ เหี้ยจะปามคุย ระวังลิงนะเพื่อน กูว่าลิงมาตีคิ้วกูไม่ให้
ไอสัตว์แล้ววิ่งกลับไปทำไมวะไอ้เหี้ย หมีกู
ลิงออกเลยวันนี้
หมีออกไอ้ลิงออกที่ไหนแล้วไม่ได้ออก
สวย มาเข้ามาแค่นั้นเองวะ
โอเคมันออกแล้วงั้นไอ้เหี้ยถ้าออกของกันอะ เนี่ยมึงรีบกดกดกันอะมึงรีบกดกดฆ่าๆกันเยอะๆมึงก็ได้ตังค์แล้วลิงก็สู้มึงอะไรไม่ได้อะไรเหี้ยเชื่อกู
วันนี้กูยังไม่พูดอีกเหรอวะ คุณหมอถอนว่าคอสปอร์ตไม่ว่า
นั่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันสองคน ไอ้เหี้ยวอทอสล้ากูเลยที่เวนสกิลกูดี
เฮ้ยอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
อ้าวเฮ้ยจานพามเน็ต
เอ้ยไอ้ยี่ไป พี่ไปโคตรโง่เลยข้างประมาณวะ วาย
ลน
โอ้โหทีมากูไปแล้วดูไปดิ ตัด
เอาเอาลิงลิงมาไอ้เหี้ยลิงโผล่ลิงโผล่ไอ้สัส
บอลโตตัดโอเดนลิโก้
จบละ
ให้กูได้มาแวน เออ ไม่กูไม่ได้ข้อนะกูเอา เอา
งัดเหี้ยอะไรของมันวะ
แวนโลตันเลยไม่ไงงี้เลย ยอมแพ้ก็ได้นะ ไอ้เบลก็ยอมแพ้ก็ได้นะบอกเลย
มีปากมีเสียง
โอเดียกูบอกเลย ผมเนี้ย ก็ยอมจริงเยอะดูอีกยอม
<laughs> ครับ
ครับ
หมีแพนดาน
ดูนกกันเลยโอ้ โทษทีนะพอดีว่า โอริออนไฟแรงกว่านาแรดนะ
ว้าย
พี่ก็เลยอ่ะกูขนาดนั้นเจียวอ่ะ
ความแตกพอดี
ปล่อยอะไร
Thank you ไข่มันตดใส่ใหม่วะ โอ้ยมอทอส
เฮีย เจ็บแม่
จานปลาไม่ใช่โหดชิบหาย กูจะเอาเข่าในป้อมเลย
ไม่แนทว่าไงเพื่อน
จานปลามันโคตรโหดกระโดดเตะ
ดาวส่งจานเปล่าเข้าเยี่ยนี่เลยเว้ย
<laughs> ล่างส่ง
ไปทำเรียบร้อย
โดนดึง โดนดึงโอ้ยเยี่ยมอทอมเราจะออกของไอเทมเต็มไปทีไอ้เหี้ย เฮ้ยฟึบหายตัว
โอ้ย ไอ้เจ้าบอลไอ้ติงไม่งอยู่โคตรแรง
เนี่ยตัวบางตัวบางถ้ามาอยู่ตรงเอ้ยเออเนี่ยไปกูไปละ
โอ้โหไอ้สัตว์มึงรู้ดีวะ
สวัสดีเพื่อน
อืม
ขอเช็คระยะหน่อยอะ ราชาวานอนไว้แล้วมึงเหี้ยนอนไปเลยหลับเลยเหี้ย ยังดีแต่กูได้อยู่เลนดาร์ก กูไม่สลับกับใครทั้งนั้นนะกูบอกเลย
กลัวดันจะเชียวไอ้สัตว์แบนเหี้ยทำไมอะติด
เออแบนไปซาต้า
เออแบน เออน้องอ้อยไม่ต้องแบนโรดิออนนะไอ้สัตว์
ในการเล่นโม ในการเล่นโรลิออน ถามว่าแบนตัวอะไรใช่ปะเนี่ยไอ้เฮียนี่ยังแบนได้อยู่นะ
เออ
แต่แรงเริ่มต้นอย่างงี้ไม่มีใครกดหรอก
โคตรโปรอะ มันแต่ในโรดิออนกูอยู่แล้ว
ตัวอะไรดีอะ ลิงก็ไม่มี เปิดทอนเลยเหรอ
ทอทอน
ได้จัดไปเดี๋ยวเผื่อมันกด
มันจังเกิลมันไอ้เหี้ยอ๋อไอ้คนนั้นจังเกิลไม่ว่า
มาเล่นตัวอะไรไอ้เฮียจังเกิลไอ้สัสอ่ะที่จริงอ่ะไอ้เฮียตัวข้างล่างมันต้องขอมาก่อนนะไอ้สัสมันเล่น support
เรดิโน่ ไม่เคยกลัว
เนี่ยฟอเรนติโน่ก็เจอไอ้เฮียนี่ไง
มูคา ลิงเนี่ยเว้ย
ไม่เล่นหรอไอ้สัสเล่น Airi ดีกว่า
ลิงเนี่ย
ฮิตทั่วไทยอ่ะลิง
นั่น จังเกิลกูอะปรากฏอ่ะ
หลุดอ่ะ หลุดอ่ะ อ๋อนึกว่าหลุด
นครก็ได้เฮียจริง อยู่ไดมอนด์อีโวตวะเฮียจบแล้วมึงแพ้เว้ยคำว่าอีโวตมามึงแพ้ไอ้เฮีย
ชื่อในเกมชื่อคิมี่ครับผม
โอ้โหแล้วมึงดูเอามาลัง
อะไรวะ
มันจะทำร้ายตัวมึงเองฟลอเรนติโนพลังแฝงเนี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเวลสองมาด้วย ไอ้สัสโคตรเหี้ยเลย
ก้าวมาลำเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยไอ้เหี้ยเฮ้ยโบมาเยอะคิดไม่ได้เลยนะ จัดการปลาไหม มังกรเล็กก็ได้เว้ย ตายลิง มังกรเล็ก
กูกลับบ้าน
เออเลยกูไม่เอาใจเลย
ก็ค้างเหี้ยอะไรอีก
ถึงไม่ดักตันให้ก็ได้ มาไม่ทันเลยเหี้ยโอแตกกันละ ดึงมาดึงมา ดึงเหี้ยเลย
ผมไม่ได้ช่ำ Airi ฮะผมแค่เล่น Airi บ่อย เอาป้อม วัดกันก็ได้ระหว่างคีปกลางคีปเลนล่างอันไหนมันจะไวกว่ากัน
มันไวบ้าปะ มันไม่มีคนขัด
ปล่อยแม่ง เสียสองป้อมเพื่อแลกป้อมเดียวมีคนมา
เฮ้ย
โดน
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์จะกระโดดซะหน่อย
เหี้ยใคร
โอ้ยเหี้ยติดพิษ
สวยเหี้ยมันถึงจะตามมันเหี้ยเลย
มาดิ มาดิ ใครมา มาเลย กูพร้อม กูบอกเลย กูไม่กลัว ไม่มีริวโนะสามารถซ่าได้ กูบอกเลย
เวอร์มันเยอะจังวะประเด็นนี้
support support อะไร support อะไรวะ
พอคอแล้วพอ
support damage จะมีเลือดเยอะ
โอ้โหเยอะก็เยอะเลย
โอ้ไอสัตว์เมื่อกี้กูได้กี่รอบวะ
สูงสุดห้าไม่ใช่เหรอไอเดีย
เออ ก็คงห้าครั้งอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
คอมโบ
ปลาเรากระจายโดนใครก็ไม่รู้เหี้ยตรงนั้นเต็มเลยสัตว์ นาคอสมึงไม่ไม่จบไม่สิ้นเนาะไอ้เหี้ย ตายหาแล้วไอ้เหี้ย เอาเหี้ยโดนสวนกลับเอง
สบายปะ
ไอรีโนหนึ่งครับ ไอออน
เฮ้ย
<laughs> มีปากมีเสียงไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย มีป้าก็พูดไปไอ้เหี้ย
มีนิ้วก็พิมพ์มา
แต่กูกูยังชอบเลยเหี้ยพวกชนะแล้วพิมพ์ โอ้ย ทุเรศไอ้เหี้ย